สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโพนสวรรค์ ขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาและฟื้นฟูหมู่บ้าน ชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาประชาคมบ้านหนองดู่ใต้ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาในอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม นางสาวรจนา ทัพศรี พัฒนาการอำเภอโพนสวรรค์ พร้อมด้วยนางกฤษฎาพรบุญมา นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการดำเนินงานพัฒนาและฟื้นฟูหมู่บ้าน ชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ
ก่อนเริ่มประชุมนายกฤษฎาข้ามมาประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอโพนสวรรค์ได้นำกล่าวกฎชุมชนเข้มแข็ง
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณ
จากนั้นนางสาวรจนา
ล้ำค่
ทัพศรีได้ประชุมชี้แจงการดำเนินงานพัฒนาและฟื้นฟูหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินในระยะสองเดือน
สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคน
ตั้งแต่วันที่
ร่วมแก้ปัญหา
หนึ่งมิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบงานด้านยาเสพติดในระดับพื้นที่ร่วมกับเครือข่ายหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ด้วยความเมตตาพึ่งพา ผูกพัน จากฟ้าประทา น เพื่อท้องถิ่นไทย
โดยมีร้อยโทอภิสิทธิ์บุญรักษารักษาการสัสดีอำเภอโพนสวรรค์
เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้
นายกฤษฎาข้ามมาประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอโพนสวรรค์
ด้วยกัน
นายใจดีนันไตรองประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอโพนสวรรค์
ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน
พร้อมด้วยคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองดู่ใต้และประชาชนในหมู่บ้านเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรม
ช่วยกันรักกันเตือนกัน ให้ทำดี
การประชุมได้มีการทบทวนแนวทางการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน การตรวจสุขภาพกองทุนแม่ของแผ่นดิน
จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ
การดำเนินการคัดแยกผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยสันติวิธี
ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
กิจกรรมดังกล่าวมุ่งสร้างความเข้มแข็งให้แก่หมู่บ้านและชุมชน
ไม่
ในการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพ
ไว้
ภายใต้หลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป